สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์ครับ
สวัสดีครับผมพัดครับ
ผมว่าทุกคนเนี่ยคงเคยเจอสถานการณ์น้ำมันใกล้หมดนะฮะ แล้วก็ไฟเตือนโชว์ ก็คงไม่มีใครกล้าขับต่อแน่นอนนะครับ งั้นวันนี้นะฮะ เราจะไปลุ้นกันว่าหลังไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดโชว์นะครับ All New Isuzu D-Max ของเราคันนี้นะฮะ จะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนกับ ISUZU Last Drop Challenge น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับ
สรุปผลภารกิจ ISUZU Last Drops Challenge น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับกับบอยปกรณ์น้ำมันหยดสุดท้ายสิ้นสุดที่จังหวัดนครสวรรค์ ISUZU เผยผลภารกิจ ISUZU Last Drop Challenge น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับกับบอยปกรณ์ปฏิบัติการสุดท้าทายครั้งล่าสุดของซูเปอร์พรีเซนเตอร์ของ ISUZU บอยปกรณ์ฉัตรบริลักษ์ที่ควงคู่มากับน้องชาย พัฒน์ฉัตรบริลักษ์มาทำหน้าที่ผู้ขับและผู้นำทางตลอดเส้นทาง ร่วมกับรถปิกอัพ All New Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power รุ่น Highlander 2 ประตู เกียร์ธรรมดา โดยวิ่งจากกรุงเทพไปทางเหนือบนถนนสายเอเชีย เพื่อทดสอบว่าเมื่อไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดโชว์ รถ Isuzu D-Max จะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหน พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป ได้ร่วมสนุกลุ้นทายผลว่าน้ำมันหยดสุดท้ายจะพารถ Isuzu ไปสิ้นสุดที่จังหวัดใด ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทจำนวน 100 รางวัล รวมมูลค่ารวมทั้งสิ้น 100,000 บาท ทั้งนี้รถปิกอัพ All New Isuzu D-Max ที่นำมาใช้ในภารกิจนี้ เป็นรถมาตรฐานโรงงาน และเป็นการวิ่งในสภาพการจราจรจริงโดยใช้วิธีการขับขี่ ในแบบชีวิตประจำวันตามปกติ เปิดแอร์ตลอดเส้นทาง ความเร็วเฉลี่ยในการขับขี่ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจังหวัดตัวเลือกประกอบด้วย อยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท นครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ ในที่สุดพระเอกหนุ่มคิวทอง บอยปกรณ์สามารถนำพารถคู่ใจที่ไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดไปได้ไกลถึงจังหวัดนครสวรรค์ รวมวิ่งได้ระยะทางถึง 251.8 กิโลเมตร นับอีกหนึ่งบททดสอบความประหยัดน้ำมันครั้งใหม่ของรถปิกอัพ All New Isuzu D-Max Highlander 1.9 DDI Blue Power
ตอนนี้ครับ รถหยุดเรียบร้อย
กับ ISUZU ด้วยนะครับ ที่สถิติไกลถึง
251.8 กิโลเมตรนะครับผมจากกรุงเทพนะฮะมาที่นครสวรรค์และเราก็ใช้น้ำมันนะฮะหมดจนถึงหยดสุดท้ายเลยครับ กับภารกิจ Isuzu Last Drop Challenge นะครับ น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับนะฮะ
และใครนะครับที่ทายเข้ามาถูกต้องนะครับว่าเป็นจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รอลุ้นรางวัลได้เลยนะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยคลิกตรงนี้เลย
นี่เลย และการทดสอบครั้งนี้นะฮะเราบอกเลยว่าความจริงแล้วเราไม่แนะนำให้ทุกคนลองทำนะฮะถ้าเกิดขับรถไปเนี่ยพอไฟเตือนน้ำมันโชว์ครับก็อยากให้ทุกคนหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดและเติมจะดีที่สุดครับ
และน้ำมันที่เราแนะนำนะครับก็คือน้ำมันดีเซล B10 นะครับเพราะว่า Isuzu ทุกรุ่นเนี่ยสามารถเติมน้ำมันดีเซล B10 ได้นะครับซึ่งจะช่วยคุณประหยัดน้ำมันนะครับลดค่าฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ยังเป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
แวะมาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับนครสวรรค์ก็ต้อง
โม
โมจิ
จิใช่ไง
เอปใจ
มาเรียบร้อยแล้ว
มาได้ไงครับเนี่ยโอ้โหพูดถึงปุ๊บมาปั๊บ
เข้าเขตปุ๊บมาเลย
ไปฝากแม่แล้ววันนี้นะครับภารกิจของเรานะฮะก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับภารกิจหน้านะฮะบอกเลยว่า Isuzu เนี่ยท้ามาได้เลยนะครับผมกับพัดพร้อมเสมอนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย